แต่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราเอามาขดเป็นวงแล้วเราเอามาหมุนเอง คือการหมุนในที่นี้เนี่ยก็คือเราออกแรงหมุนเองนะครับ ออกแรง หมุน เอง เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยการออกแรงหมุนเองปุ๊บเนี่ยมันก็คือการที่เราสามารถควบคุมความเร็วหรือว่าสิ่ง ความเร็วในการหมุนได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ มันจะเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าภายใน ลวดตัวนำที่เป็นขดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยที่ ด้านที่จะเกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำภายในนะครับ ก็คือทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ย มันจะอยู่ในด้านที่ลวดตัวนี้เนี่ยตั้งฉากกันกับสนามแม่เหล็ก ก็คือด้าน A สองฝั่งนี้นะครับ ซึ่งจากด้านเมื่อกี้เนี่ยถ้าเรามองลวดนี้เป็นเส้นตรงนะครับ เราจะได้ว่า V ศักย์ไฟฟ้าตรงนี้มีค่าเท่ากับ เป็น V ความเร็วของ ประจุก็คือเป็นความเร็วที่เราใช้ในการดึงนะครับ ความเร็วที่ใช้ในการดึงนั่นแหละ ก็คือเป็นตัวที่เรากำหนดให้ ประจุมีการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ V B นะครับ B ก็คือสนามแม่เหล็กมันคงที่อยู่แล้ว แล้วก็ความยาวของลวด ความยาวของลวดเนี่ยมันยาว A นะครับ มันยาว A อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมันมี 2 ด้าน แรงเคลื่อนไฟฟ้ารวม 2 ด้าน มันก็จะได้เป็น 2 V B A นะครับ 2 V B A ตัวนี้ แล้วทีนี้เนี่ยเรามาพิจารณากันนิดนึงนะครับ ถ้ามันอยู่ที่ตำแหน่งนี้ นะ ถ้ามันอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ลวดตัวนำไฟฟ้าตัวนี้เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง เซตาเท่ากับ 0 ใช่ไหม ลวดตัวนำตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยววาดเป็น 3 มิติให้เลยแล้วกันตัวนี้ ด้านฝั่งนี้เนี่ย มันจะมีมุมในแนวตั้งฉากอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าเราดึงออกไปในทำนองนี้ อันนี้เป็นทิศของการเคลื่อนที่ของประจุเป็น QV อันนี้เป็นนิ้วชี้นะครับ อันนี้เป็นสนามแม่เหล็ก เธอจะได้ว่าเธอจะได้แรงเคลื่อนไฟฟ้าก็คือมันมีการผลักไปฝั่งนี้ก็คือกระแสไฟฟ้ามันไหลเข้าออก มันไหลไปทางออกจากตัวเราเข้าหาจอนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราทำการดึง เราไม่ใช่ดึงเป็นเส้นตรงแบบนี้เก็ตไหม เรามีการดึงแล้วคราวนี้เนี่ยมันเนื่องจากว่ามันมีแกนหมุนยึดไว้อยู่นะครับ มันจะหมุน รอบแกนนี้เกิดอะไรขึ้น มันมีการเปลี่ยนตำแหน่ง ของการดึงลวดตัวนี้ด้วย ก็คือเมื่อเวลาผ่านไปค่าหนึ่งเนี่ยลวดตัวนำตัวนี้นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนองศาไป อันนี้ครูวาดให้เป็น2มิติมันจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือลักษณะของ แกนหมุน อันนี้คือมุมที่เกิดขึ้น แล้วทีนี้เนี่ย ทิศของตัว Q ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ตั้งแบบตัวนี้นะครับ มันไม่ได้ตั้งตามเส้นสีเขียวที่ครูลากไว้แบบนี้ละ มัน ไปตามเส้นสีแดงแบบนี้ ซึ่งอีเส้นสีแดงตัวนี้นะครับ มันจะทำมุมเท่ากับมุมที่ระนาบของขดลวดตัวนี้มันเอียงขึ้นไปอยู่ ดังนั้นเนี่ย สนามแม่เหล็กทิศของแรงแม่เหล็กที่กระทำต่อมันเนี่ย ตรงจุดนี้เนี่ย เป็นมุมฉากไหมครับ มันไม่เป็นมุมฉากนะ มันเป็นเซตาแล้วก็บวกไปอีกเซตาหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นว่าแรงที่เกิดขึ้นตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ Q V B sin ตรงเนี้ยเดิมทีมันเป็น sin 90 อยู่แล้ว เราใช้สมการนี้ได้ แต่ทีนี้มันเป็น sin 90 แล้วบวกไปด้วยมุมเซตาก็คือมุมที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งมุม sin 90 บวกมุมเซตาตัวนี้เนี่ย เราจะใช้เป็นมุม cos เซตาทำไมถึงใช้เป็นมุม cos เซตาเพราะว่าในกรณีที่ sin มองเป็นวงกลมแบบนี้เนาะ ในกรณีที่เป็น sin 0 sin 0องศาเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ 0 ใช่ไหม แต่ cos 0องศาจะมีค่าเท่ากับ 1 ซึ่งตัวนี้เนี่ย ค่า 0 อยู่ตรงนี้ ค่า 1 ก็คือเป็นค่าที่อยู่ตามแนวแกน x ก็คือเป็น 0 1 0 ตัวนี้ แล้วพอเราขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันจะเป็น อันนี้ 1 0 นี่ก็จะเป็น 0 1 ใช่ไหม เป็นค่าแกน y ตรงนี้ sin มันจะมีค่าเป็น 90 เธอจะเห็นว่าค่า cos เนี่ย ถ้า cos เป็น 1 เนี่ย มันจะเป็น 1 ได้ก็ต่อเมื่อมันนำไซน์ไปอยู่แล้ว ช่วงหนึ่ง ไซน์0องศากับ cos 0องศาได้ไม่เท่ากันนะครับ cos 0องศาตัวนี้มันได้เป็น 1 ซึ่งการที่ไซน์มันจะมีค่าเป็น 1 ได้ก็คือมันจะต้องเคลื่อนที่ไปได้แล้ว 90 องศา แสดงว่ามันต้องมีมุมที่นำ cos ไปอยู่แล้วค่าหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยค่า cos เนี่ยมันจึงจะมีค่าเท่ากับมุมไซน์90 องศาบวกมุมเซตานั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพอเราพิจารณาได้ปุ๊บเราจะได้เป็นว่า F ตัวนี้จะเท่ากับ Q V B cos เซตาจากสมการตัวแรงเคลื่อนไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นว่าจากสมการตัว F เท่ากับ Q นะครับ เท่ากับ QE และตัว E ตัวนี้มีค่าเป็นเท่ากับเป็น V ส่วน D เนาะ เป็น V ส่วน D ก็คือเป็นความยาวของลวดตัวนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นว่า F ตัวนี้แทนค่าไป Q V B cos เซตาเท่ากับ Q แล้วก็เป็น V ส่วน D D ตัวนี้ก็คือระยะห่างของลวดตัวนี้ก็คือเป็น A ถูกไหม เพราะฉะนั้น Q ตัด Q นะครับ เราย้าย A ขึ้นไปคูณมันก็จะได้รูปในทำนองเดียวกันก็คือเป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ เป็นตัว V B A แล้วก็เป็น cos เซตาดังนั้นตัวนี้เนี่ยเราจึงแทนค่า cos เซตาลงไปด้านหลังได้เลยนะครับ V เท่ากับ 2 V B A cos เซตา แล้วทีนี้ไงต่อ แล้วทีนี้เนี่ยมันเป็นการหมุนนะครับ การอธิบายการหมุน ความเร็วมันก็ต้องใช้การหมุนในแนวความเร็วในแนวเชิงมุมเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะใช้ v เชิงมุม การใช้ v เชิงมุมมันก็คือค่าโอเมก้า โอเมก้าตัวนี้มันก็มีค่าเท่ากับ v ส่วนด้วย r ดังนั้น v จะมีค่าเท่ากับโอเมก้า r ซึ่ง r ของเราเนี่ยระยะหมุนของมันเนี่ยมันก็คือ ความยาวลวดด้าน b แต่เป็นความยาวลวดด้าน b เพียงแค่ครึ่งหนึ่งก็คือ b ส่วน2นะครับ ก็จะได้เป็น v ตัวนี้เท่ากับ 2 v b นะ แล้วก็เป็นตัว v ตัวนี้ เอ้ย โทษที v ตัวนี้มันก็จะได้เป็นเท่ากับ 2 โอเมก้า b ส่วน 2 b สิ d อะไรเราก็เป็น a cos โอเมก้า เอ้ย เซตาตัวนี้ 2 ตัด 2 ลืม b ไปอีกตัวหนึ่ง มันเลยสรุปได้ความว่า v ของเรามันสามารถหาได้จากโอเมก้า b ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น a ใหญ่มาจากไหน a ใหญ่ก็คือเอา b คูณ a มันก็คือพื้นที่ 1 พื้นที่ แล้วก็เป็น มันก็ขึ้นอยู่กับค่า v เนี่ยมันแปรผันโดยตรงกันกับกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับ I กับ V แปรผันตามกัน แล้วเรารู้ว่า I ตัวนี้เนี่ยมันก็แปรผันตามค่า n เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องคูณค่า n เข้าไปด้วยเป็นค่าสำคัญของมันนะครับ คอสติดมา จึงเป็นที่มาของสมการตัวนี้นี่เอง แล้วทีนี้คำถามคือว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ย มันไหล อันเนี้ยแน่นอนที่สุดแหละ F มันไหลทวนตามกัน เพราะฉะนั้นลวดตัวนี้เนี่ยมันจะไหลในลักษณะทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ นะครับ ทีนี้ เมื่อมันหมุนวนไป ลวดมันหมุนวนไปตัวนี้เนี่ย มันจะ หมุนกระแสมันจะหมุนไปทางเดิมไหมนะครับ เรารู้ที่มาของสมการแล้ว เราจะเห็นว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าตัวนี้มันจะขึ้นอยู่กับค่าคอสเซตาเป็นสำคัญนะครับ ในเมื่อมันมีค่าขึ้นอยู่กับค่าคอสเซตาเป็นสำคัญ แสดงว่าอะไร ค่าคอสที่มากที่สุด คอสมากที่สุดเนี่ย คอสที่มีค่าเท่ากับ 1 มันจะมีค่าเป็นคอส 0 องศา และมันจะไปมีค่า เท่ากับ 0 อยู่ตรงที่คอส 90 องศา และมันจะกลับมามีค่ามากที่สุดอยู่ในแกนตรงข้ามก็คือคอส 180 องศาเท่ากับลบ 1 และมันจะกลับไปเป็น 0 อีกครั้งหนึ่งก็คืออยู่ที่คอส 270 องศาเท่ากับ 0 เธอจะเห็นได้ว่ามันจะมีค่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยในวงกลม 1 รอบเนี่ย ช่วงแรกมีค่ามากที่สุดฝั่งหนึ่งแล้วกลับมาอยู่ 0 มันจะมองเป็นลักษณะแบบนี้ 0 มีค่าวิ่งไปหา บวก 1 แล้วก็วิ่งกลับมาหา ไม่ใช่สิ มันเริ่มต้นที่บวก 1 เนาะ มันต้องวิ่งกลับมาที่ 0 ก่อน แล้วจากนั้นเนี่ย จากที่ 0 ตัวนี้นะครับ 1 วิ่งมาหา 0 0 วิ่งไปหาลบ 1 จากลบ 1 ตัวนี้วิ่งกลับมาหา 0 อีกรอบหนึ่ง เธอจะเห็นว่ามันจะวนลูปกันแบบนี้ก็คือ 1 ไปหา 0 0 ไปหา 1 1 ไปหา 0 แล้วก็กลับไปอีกรอบหนึ่งก็คือ 360 องศาก็คือเป็นกลับไปหาบวก 1 อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้น สไลด์ในหน้านี้นะครับ ต้องการจะสื่อให้เธอเห็นว่าเมื่อขดลวดขนาน กับสนามแม่เหล็ก แรงเคลื่อนไฟฟ้าจะมีค่ามากที่สุดก็คือคอส 0 องศานั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็น แรงเคลื่อนไฟฟ้าเท่ากับโอเมก้าบาน เลย แต่ว่าถ้าทำมุมในช่วง 1-89 องศาเนี่ย ค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าจะลดลงตามมุมที่มากขึ้นก็คือ V เท่ากับโอเมก้าบาน แล้วก็เป็นคอส ตั้งแต่มุมเซตาขึ้นไป ซึ่งคอสตัวนี้เนี่ยมันจะเริ่มต้นมากที่สุด 1 แล้วกลับไปหา 0 เพราะฉะนั้นเธอจะเห็นว่าค่ามันจะค่อยๆลดลงแน่นอน ตัวคูณที่เป็น 1 มันก็จะเป็น 0.9 0.8 0.7 มันก็ถูกทอนลงใช่ไหม เพราะมันคูณด้วยทศนิยมที่มีค่าน้อยกว่า 1 แล้วทีนี้พอตั้งฉากเสร็จปุ๊บ แรงเคลื่อนไฟฟ้าจะเป็น 0 อันเนื่องมาจากว่า V ตัวนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับโอเมก้าบาน คอส 90 องศา คอส 90 มีค่าเป็น 0 0 คูณอะไรก็ได้ 0 เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีค่าเป็น 0 ถ้าพลอตเป็นกราฟออกมาเนี่ย ช่วงแรกของเรามันจะเป็นแบบนี้ละ ก็คือช่วงแรกเนี่ยมันจะมีค่าอยู่ที่บวก 1 ใช่ไหม แล้วมันค่อยๆลดลงมาจนถึงตำแหน่ง 0 แล้วจากนั้นเนี่ย อันนี้แค่ช่วงแรกนะ อันนี้คือช่วงตั้งแต่ 0 ถึง 90 องศานะครับ และคราวนี้ระนาบของ 9 ช่วงที่มันมากกว่า 90 ก็คือ 91 ไปหา 179 เนี่ย แรงเคลื่อนไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้น ก็คือมันจะเพิ่มขึ้นจริง แต่มันไม่ได้เพิ่มขึ้นในแนวแกนบวก ก็คือมันเพิ่มขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง มาถึงตรงนี้มากที่สุดนะครับ มีค่าติดลบ แล้วทีนี้ ถ้ามันมาอยู่ในระนาบ 180 องศา มันจะมีค่ามากที่สุดแทน ก็คือมันมาอยู่ตรงนี้ละ ช่วงนี้มันจะเป็นช่วง 91 ถึง 180 ก็คือมันมาถึงจุดนี้ค่ามันจะค่อยๆลดลงแล้วกลับมาเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นแนวติดลบแล้วจากนั้น พอมาถึงตรงจุดนี้นะครับ ทำนายดูสิ สไลด์ต่อไป แรงเคลื่อนไฟฟ้าในช่วง0ถึง90น้อยลงเป็นเครื่องหมายบวกก็เป็นกราฟแบบนี้ ลงมาปุ๊บบวก1นะครับแล้วจาก0ถึง180จาก91ถึง180มาตรงนี้ลบ1ก็มีค่าเพิ่มขึ้นและ181ครูบอกว่ามีค่าลดลงใช่ไหมคอสมีค่าลดลงกลับมาเป็น0อีกรอบนึงและ171ถึง359กลับมามีค่าเพิ่มขึ้นและมากที่สุดอยู่ที่360องศาเธอจะเห็นว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะการเคลื่อนที่คล้ายๆกับ เป็นวงกลมคล้ายๆ เป็นวงรอบ การเคลื่อนที่เป็นรอบแบบนี้แน่นอนครับมันต้องใช้ฟังก์ชันตรีโกณมิติเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน การที่มันเคลื่อนที่ไปมาและค่ามันไม่คงที่เลยเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดเดี๋ยวมากเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเนี่ย มันจึงเป็นแหล่งที่มาของการสร้างกระแสไฟฟ้าตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าไฟฟ้ากระแสสลับนั่นเองนะครับ ที่มาของมันก็ง่ายๆเลยก็คือมันมีการสลับไปเดี๋ยวมากเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวเพิ่มขึ้นเดี๋ยวลดลงนะครับสลับไปมาไม่คงที่เลยเนาะ ส่วนสมการเนี่ย ว่ากันยังไงเดี๋ยวค่อยไปพูดกันอีกทีนึงในเรื่องของตัว ไฟฟ้ากระแสสลับเบื้องต้นนะครับ และอุปกรณ์ที่เราใช้แรงของเราหมุนขดลวดไฟฟ้าไม่ใช่ผู้ผิดขดลวดตัวนำให้หมุนอยู่ในสนามแม่เหล็กได้เนี่ยเขาเรียกว่าไดนาโมนะครับเขาเรียกว่าไดนาโมไดนาโมตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่ตรงข้ามกับ มอเตอร์ มอเตอร์เนี่ยนิยามของมันถ้าเธอจำได้ก็คือมันเปลี่ยนจากแรงไฟฟ้าให้กลายเป็น แรงกล หรือว่าพลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานกลแต่ถ้าเป็นไดนาโมตัวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนพลังงานเชิงกล ให้ไปเป็นพลังงานไฟฟ้าก็คือเธอหมุนมันน่ะเธอออกแรงหมุนมันแล้วมันเปลี่ยนแรงหมุนของเธอให้เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าขึ้นนะครับ หม้อแปลงหม้อไดนาโมตัวนี้เนี่ยมันจะมี2ชนิดก็คือเป็นหม้อกระแสตรงกับหม้อกระแสสลับตัวนี้เป็นงานเชิงวิศวกรรมและเราจะไม่ลงเชิงลึกกับมันนะครับเราจะลงเชิงทฤษฎีพอตัวนี้ สุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะจบกันในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงแรงเคลื่อนไฟฟ้า ต้านกลับนิดนึง มอเตอร์ไฟฟ้าเนื่องจากว่าพูดก่อนว่าไดนาโมเนี่ยมันสร้างกระแสไฟฟ้าได้จากแรงกลก็จริงนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในกรณีที่เรามองกลับไปที่มอเตอร์เธอจะเห็นว่ามอเตอร์มันก็เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กเช่นเดียวกันใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยการที่เรามองว่ามอเตอร์มันมีการเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะมีแรงหนึ่งก็เหมือนแรงผีอ่ะก็คือนี่สมมุติว่าเป็นขดลวดตัวนำอย่างง่ายๆนะครับ อันนี้เนี่ยเธอต่อแหล่งกำเนิดไฟฟ้าไปแล้ว ต่อแหล่งกำเนิดไฟฟ้าไปปุ๊บลวดตัวนำตัวนี้มันก็จะมีการหมุนแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าเธอมองที่ด้านลวดตัวนี้เนี่ยเธอจะเห็นว่ามันเสมือนกับการที่เธอเนี่ย เอาลวดตัวนำเนี้ยดึง ลวด ให้เคลื่อนที่ ในสนามแม่เหล็ก B ในกรณีที่ดึงลวดตัวนี้แน่นอนนะครับมันจะเกิด แรงเคลื่อนไฟฟ้าในลวดตัวนำ ซึ่งเราสามารถหาแรงเคลื่อนไฟฟ้าในลวดตัวนำนี้ได้นะครับ จากสมการตัวนี้ ซึ่งพอเราหาทิศทางปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในกรณีนี้ ผลเนื่องจากกระแสไฟฟ้าภายในมอเตอร์เนี่ยกระแสตรงนี้มันวิ่ง ออกจากจอเข้าหาเราใช่ไหม แล้วสนามแม่เหล็กไปทาง ขวามือแรงมันจะมีทิศชี้ขึ้นแล้วทีนี้เนี่ยเรามาดูแรงของทิศที่มันชี้ขึ้นปุ๊บเราจะเห็นว่า ลวดฝั่งเนี้ย นะครับ ลวดฝั่งนี้เนี่ย มันจะมีทิศ ผู้เคลื่อนที่ขึ้นก็เสมือนกับเราดึงลวดตัวนี้ให้มันขยับขึ้นไปด้วยนะครับพอมันขยับขึ้นไปด้วยเสร็จปุ๊บเนี่ยลวดตัวนำตัวนี้มันก็จะเสมือนเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว v เช่นเดียวกันนะครับพอมันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว v เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะใช้หลักการที่มันเกิดการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าในมอเตอร์เลยในไดนาโมเลยก็คือเป็นแบบนี้ ใช่ไหมก็คือเราดึงลวดตัวนำตัวนี้ ให้มีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v เนื่องจากว่าด้านนี้มันมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราเอาประจุตัวนี้เคลื่อนที่ตามมันไปด้วย แล้วทีนี้ประจุเคลื่อนที่ขึ้นมาทางนี้ QV มาทางนี้ B มาทางนี้นะครับ Q ชี้นิ้วชี้ขึ้น B ชี้ไปทางขวา แรงที่ต้านกลับมันจะเป็นแรงกระแสไฟฟ้ามันจะพุ่งไปทาง ด้านนี้ตามที่ครูเขียนตัวนี้ ซึ่งมันตรงข้ามกันเห็นไหมแรงเคลื่อนไฟฟ้าตัวนี้มันจะเป็นลักษณะออกจากด้าน เราไปหาด้าน นอกแต่ว่ากระแสไฟฟ้าที่ตามตัวอย่างเนี้ยมันมีทิศ อยู่ในทิศตรงข้ามกันก็คือมีทิศสวนกลับตัวนี้ดังนั้นในมอเตอร์นะครับจำไว้เลยว่าในมอเตอร์เนี่ยมันจะมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าตัวนี้เกิดขึ้นเสมอก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าต้านกลับอันเนื่องมาจากว่า ตัวลวดตัวนำเนี่ย เสมือนมีแรง ดึงลวด นะครับ เสมือนมีแรงดึงลวด เคลื่อนที่ ในสนาม แม่เหล็กนั่นเอง เนาะตัวนี้เธอจะเห็นอย่างที่ครูพูดแล้วว่าก็คือว่าแรงมันมีการกลับทิศทางกันก็คือแรงเนื่องจากการที่มันเคลื่อนที่ด้วยตัวมันเองเนี่ย ทำให้เกิดแรงที่สวนทางกับกระแสที่เราป้อนให้อันนี้คือกระแสที่เราป้อนให้นะครับก็คือสีเขียวเนี่ยคือ I ที่ ให้เอง แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว F ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นจากการที่ เป็นกระแสที่ ลวดเคลื่อนที่ เขาเรียกว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าต้านกลับนะครับตัวนี้ มันจึงเป็นที่มาว่า มันทำให้กระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในมอเตอร์เนี่ย มันไหลได้ไม่ 100% นะครับกระแสไฟฟ้าโดยรวมจะมีค่าลดลง สมมุติว่าถ้ากระแสเนี้ย สมมุติว่ากระแสรวมทั้งหมดเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 10 แอมป์เราจะได้ใช้จริงเนี่ย I จริงเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะได้ใช้แค่ 9.8 เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีเสมือนกับว่าเราต่อเซลล์ไฟฟ้า ตัวหนึ่งสวนทางมันนะครับก็คือมีกระแสไฟฟ้าต้านกลับตัวหนึ่งก็คือไอ้ตัวต้านตัวนี้เนี่ยมันจะลบออกไปจากตัว10ก็คือเหลือแค่ 9.8 นั่นเองถ้าพูดให้มันเป็นวิชาการมากขึ้นก็คือเสมือนกับต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมในทางขั้วตรงข้ามนั่นเองนะครับตามรูปตัวอย่างนี้เลยเนาะ มอเตอร์จะมีขั้วไฟฟ้าตรงข้ามจำให้ดีนะมอเตอร์ จะสร้าง ขั้วไฟฟ้า ต้าน กระแสหลักสร้าง ขั้วไฟฟ้าต้าน แหล่ง กำเนิดไฟฟ้าหลัก ตัวนี้นะครับมันก็เสมือนกับการต่อแบบอนุกรมก็คือเป็น E อันนี้สมมุติว่าเป็น E 2อันนี้เป็น E 1เนาะมันก็จะได้เป็นว่า E 1ลบ E 2ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ E ลับของเรานั่นเองนะครับ สมมาพาควรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะครับแต่ว่า เข้าใจได้ถ้าใครฟังการพิสูจน์สมการแล้วสามารถเข้าใจได้จะดีมากแต่ว่าถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ย สรุปได้ง่ายๆในคลิปนี้ก็คือ 1 เราพูดถึงเรื่องของ ตัว เมื่อเราเอาลวดตัวนำเนี่ยไปเคลื่อนที่ ในสนามแม่เหล็กแล้วมันเกิดกระแสไหลในตัวนำนั้นถ้าเราเอามาขดเป็นวงมันจะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลและไหลเป็นทิศทางกลับไปกลับมาเขาเรียกว่ากระแสสลับนะครับเรียกขดลวดที่ขดอยู่ในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กแล้วเราออกแรงเองว่าไดนาโมไดนาโมก็คือตัวที่ ทำให้แรง กลเป็นแรงไฟฟ้าซึ่งตรงข้ามกับมอเตอร์ก็คือทำให้แรงไฟฟ้าเป็นแรงกล แต่ถ้าเราเอาหลักการของไดนาโมมาอธิบายเพิ่มเติมในมอเตอร์ไฟฟ้าเราก็จะได้เป็นว่าในมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีการที่เคลื่อนที่เหมือนกับมีแรงมันมีแรงในตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กด้วยเลยกลายเป็นว่าแรงที่ทำให้เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กนั้นเนี่ย มันสร้างกระแสไฟฟ้าในตัวเองย้อนกลับ ทิศที่กระแสไฟฟ้าที่เราป้อนให้มันเลยกลายเป็นว่ามันมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าต้านกลับทำให้เราได้กระแสไฟฟ้าที่ น้อยลงนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครั้งหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องของกฎของฟาราเดย์นะครับ กันต่อไปซึ่งคลิปหน้าจะเป็นคลิปที่ไม่มีสมการมากมายอะไรนะครับเป็นหลักมากกว่า ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึง ท้ายคลิปนะครับผมวันนี้เป็นคลิปที่ยากยอมรับเลยแต่ว่าถ้าใครได้ก็จะเป็น ตัวที่เธอสามารถเอาไปต่อยอดได้หลายอย่างนะในการสอบหรือว่าในการเรียนในระดับสูงชั้นขึ้นไปสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ